สวัสดีครับ ก็อยู่ท่ามกลางสายฝนครับ ก็วันนี้มาดูผลงาน ที่ทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ ใหญ่ที่สุด แล้วก็เยอะที่สุดของผม นะครับ ปกติเราจะทำใส่ขวด วันนี้ทำใส่ถัง เป็นถังพลาสติกนะครับ ก็ประมาณ100 ลิตรได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำโดยใช้ไข่ ไก่นะครับ20 ฟอง กะปิซื้อมาครึ่งโลใช้ไป ครึ่งของครึ่งกิโล นะครับ แล้วก็ ผงชูรส500 กรัมใช้ไป ครึ่ง ของ500 กรัมก็คือ250 กรัม นะครับ ก็เอามาผสมรวมกันนะครับ ตามสูตรที่เคยบอกนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูผลงานนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝนตก ตลอดเลยนะครับ แต่พอมาดูผลงานก็ เป็นครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเริ่มแดงแล้ว นะครับ เริ่มแดงแล้ว ซึ่งกำลังจะบอกว่าการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้น ไม่ได้ฟิก ที่ ใครนะ ภาชนะต้องเป็นขวด ใส นะครับ แต่แค่มีอัตราส่วนที่ เหมาะสมสมบูรณ์ แล้วก็อยู่ที่ กลางแดดลำไร นะครับ ก็ทำให้เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เช่นกัน นะครับ ก็ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นมากมาย นะครับ ก็ฝากบอก เพื่อนๆนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ ใน งานเกษตรแล้วก็หรือว่าพืชที่อยู่ในบ้าน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจริง อยู่ท่ามกลางสายฝนแล้วฝนก็ตกหนักมาก แค่อยากจะมาโชว์ผลงานว่า ทำจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นผลเห็นผล ถูกไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนครับ กับสายฝนที่เย็นฉ่ำครับ บ๊ายบาย